สวัสดีค่ะแม่ใหญ่ใหม่ เจ โอ วัน Official ค่ะ มาหอดจอดเถิงแล้วค่ะ นี่รอบสองค่ะ ภาคบ่ายภาคค่ำนี่กลับไปฮับดีมทีม ดีมทีม เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงเย่เย่ <laughs> พาไปเย่พาเลาะคัก ไปอันไปใส่กระพากันไปค่ะพี่น้องสารคงสารคามก็พากันไปฮอดจอดเถิงเบิดกว้างใหญ่ไพศาลจ้ะพี่น้องเบิ่งพี่น้องพี่น้องอุ้ยยิ่งค่ำคืนยิ่งประดับประดาเพิ่นมีลอยกระทงด้วยเด้อนี่นู่นน่ะกระทงอยู่ฝั่งโน้นเด้อลอยได้ มีปล่อยโคมอู้แสงไฟแสงพระอาทิตย์กำลังตกดินค่ะทุกคนโอ้ย เอฟ ซี งามจัง แสงไฟสวยงาม สวัสดีค่ะมาจากไสจ้าอาคนวังโบดเย่เย่
คอนเทนต์เจ้
อันเป็นเป็นคลิปค่ะฝากชมช่องแม่ใหญ่ใหม่ เจ โอ วัน Official ด้วยค่ะ โอ้ยนี่ มีเสื้อขาย
เสือก็มีขายจ้า ก็ต้องใส่ลำโพงหรอก
ตามหาเสื้อก่อนเด้อบัดนี้อยู่ใส่เนาะบัดนี้เดี๋ยว เดี๋ยวหาก่อนหาก่อน หาก่อนนะคะ เดี๋ยวหาก่อนจ้าเสื้อเราอยู่ไหนอ่ะ เบิ่งก่อนเด้อคอยหาก่อน ของข่อยหนาซีเมนต์อันนี้ มาทางนี้จ้าอยู่นี่อยู่นี่ของเราอยู่นี่ยายพาหยับเอานี่หยับเอาเด้อนี่แหละของเขานี่สองสองอันสีฟ้ากับสีแดงแดงเนี่ยสองสองอันนี้ใช่หมดเลย ได้ได้เนี่ยสองอันเนี่ย
โอเคโอเค ครับเป็นยังนะ ปูไหมมัน ปูมาอีปูมาอีเพียปูมาเพีย
เอาเอาได้เอาอันน้อยไปไปไปยาวมาเป็นไรแล้วก็เอาอันใหญ่มาอีก เออ
เอาอันน้อยไปอัน
นั่นนะด้านข้างนั่นน่ะ
ข้างเอาออก
แม่นแม่นเอาของเอาของขึ้นไปไว้ด้านบน โอเคโอเคแม่นแม่นเอากางเสื้อก่อนพี่น้องกางเสื้อก่อน อยู่ใกล้เวทีอยู่ดอกเอานอนบัดนี้ หาหม่องนอนตัว เปลี่ยนหม่องนอน นอนเออนอนแอร์บ่ต้องนอนมันละมานอนนี่ละกลางเดินนี่เพิ่นเฮ็ดให้แล้วอ่ะชึบอ้าวโอเคโอเค อ้าว มาเอาของเธอเลยแป้ง นี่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 มาเอาเลย เออ <laughs> ว่าไงคุณแม่คะ เออมาคุยกับน้องใช่ไหม นี่เพิ่นเพิ่นลืมฝรั่งไว้ในรถฉันอุตส่าห์หอบหิ้วมาปิ้งกุ้งปิ้งไก่ข้าวเหนียวเธออยู่นี่อ่ะ อ่ะโอเคของน้องแป้ง เอาไปกินลูกเอาไปกินอุตส่าห์ห่อกันแต่เช้าเลยนะ <laughs> เออ เออ นอนหมอนอยู่ในรถมีตั้งสามสี่อันเด้แบบว่าเอามา โอเคโอเค
อยากมาเห็นหลานไม่เห็นหลานสักที
เออเออ
มาเห็นหลานภูมิใจจัง
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ในบ้านเขามาจากขอนแก่น
อ๋อ โอ้ค่ะค่ะ
ดีใจหลายไม่เห็นหลานไม่ไม่เคยเห็นหลาน
ไม่เคยเห็นหลาน
ไม่เห็นอยู่แต่เห็นแต่น้อยๆ
โอ้จ้ะ
วันนี้เขาเติบโตแล้วก็อยากมาเห็นหลาน ดีใจร้องไห้ตัวท่านเนาะ
อู้ตีแม่จ้าจ้า
ป้าเขาดีใจหลาย
ค่ะค่ะค่ะ
แล้วว่า แล้วว่าลูกเราเนี่ยบ่เป็นตามีตาหลางตาผานไม่เห็นหลานมาไก่กันเก
เออเออ เออ้ เออเออเออ
หาเที่ยวหาเล่นไปกี่เลย
เวทีกำลังตั้งพี่น้องยังบ่ทันแล้ว เวทีกำลังขึ้นจ้า นู่นนู่นนู่นของพี่ใหม่มากับดีมทีม ดีมทีม เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว อ่ะแล้ว ว่ายังไงคะ เอฟ ซี อุ๋งอิงนอนนั่งไหนนั่งไหนจองไหน
เอาจ้องไว้นี่เพิ่นกู้ให้พุ่นล่ะ
มันเวทีมันยาวมา
ที่ยาวเหรอ
ใช่เวทียาวแท้ๆหรอวันเนี้ย
ที่แล้วเป็นเดี๋ยวมันไหนเขาจองแล้วมั้ง
เอ้าขยับเอา
เดี๋ยวรถของเราออกเขาได้บ่
ใช่ใช่ เวเวทีขยับกันสิบเที่ยวพุ่นละช่วยจะได้มอง
ก็ท่านมันแล้วแล้วมันมา
แมน
น้องหญิงมาไป
ยังข่อยกับสหามาเนี่ย ข่อยเพิ่งกลับไปอาบน้ำเพิ่งกลับมา
เห็นรถตู้ออกมาจากข้างนั้นข้างนึงไม่ได้เบิ่งป้ายทะเบียน
จ้าจ้ายังไม่รู้เลยว่าน้องมาหรือยังไม่ยังไม่ได้ออกไปไหนเลยเพิ่งมาแล้วก็มาเอาสักคลิป โอ้ย บรรยากาศโดยรอบโอ้ยพระอาทิตย์กำลังตกดินสวยจัง พระอาทิตย์กำลังตกดิน ด้านข้างเป็นโซนโซนเครื่องดื่มค่ะด้าน ด้านข้างเป็นโซนเครื่องดื่ม นี่ค่ะซ้ายขวาเป็นโซนเครื่องดื่มตรงกลางก็จะเป็นปูเสื่อค่ะปูเสื่อนั่งดูหมอลำม่วนจอยนะคะ บ่บ่ย้ายแล้วแม่นบ่ อันอันนี้ถูกหม้องแล้วแม่นบ่บ่ย้ายแล้วแม่นบ่ โอเคแล้วแม่นบ่ โอเคโอเค
โอ้ยผู้ทางนอนมาดิ
เออนอนนอนนอน นอนบรรยากาศฟินๆอยู่นี่ล่ะ
แมนอยู่
น้องไปใกล้หลายระวังหัวใจเต้นบ่ทันกันเด้อ
มันตามใจเด้เนาะ
เออ
ตุ้มตุ้มเครื่องเสียงเพิ่นดีคักเด้
ใช่ เออ
ตู้ลำโพงเบิ่งแด้นั่นน่ะอันบักใหญ่บักใหญ่
มันกันยังว่าใกล้หลายหัวใจเต้นไม่ทันกันเด้อน้อง น้องเนี่ยตรงเนี้ยกำลังดีเนี่ย
เออ เอาเอาตรงกลางเอาตรงกลางๆถ้าด้านข้างก็นี่แหละมันมันมันจะตุ้มตุ้มมาเลยเนี่ย
ยายยายเพราะว่าเขาหลุดโต๊ะมา
แล้วเขาขายบัตรอยู่ตรงไหน
ขายบัตร ทางนี้หรือเปล่า ข้างหน้าข้างหน้าเป็นฝั่งนี้
เขายังไม่ขายใช่ไหม
ยังยังยัง
เอาแล้วเข้ามาอย่างนี้แล้วยังไง
เดี๋ยวเพื่อนก็เชิญออกค่ะ
อ๋อเดี๋ยวเพิ่งจะเชิญออก
เพื่อนเชิญเชิญออกก่อนอ่าตอนนี้ก็ให้เคลียร์กันแล้วก็เชิญออกแล้วก็ออกไปซื้อตั๋วเข้ามา
อ๋อ อ๋อ
ใครมีตั๋วบัตรแข็งก็ยื่นเข้ามาปั๊มเข้ามา
เอาแล้วอันนี้ถ้าจองไว้แล้ว อ๋อได้แล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ
จองไว้ก็ก็ได้ค่ะจองไว้ก็ได้เลย
แล้วเราไม่เราไม่เราไม่เขียนชื่อแปะไว้เหรอ
มาปูไว้ตรงนี้ใครวะ โอ้โหน่าเกลียดจังเลยว่ะ
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคนโชคดีมีความสุขบ๊ายบายค่ะ